สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ วันนี้จะขอดูระดับพลังจิต ของผู้ที่มาเห็นคลิปนี้หน่อย เหน็ดเหนื่อย เหนื่อยมากเลย ไพ่ดีดออกมานะ ไม่ใช่แม่หมอเหนื่อยนะ พลังคุณเหนื่อย ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา ก้าวขึ้นบันไดแทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะบางที เหมือนมีอะไร อยู่มันมันรู้สึกเหมือนตัวหนักอ่ะ อืม อืม มีพลังจิตนะคะ พลังจิตคือมีมีข้อมูลบอกบอกมาในหัวว่าขั้นสูง ขั้นสูง ปฏิบัติมาก่อนแล้ว แต่เดี๋ยวขอดูต่อเพราะบางบางคนไม่ได้ปฏิบัติต่อ และเหนื่อย ไม่รู้อะไรแบกอยู่บนหลัง เยอะแยะภารกิจ หรืออะไรไม่รู้มันทำให้รู้สึกทำอะไรแล้วตัวมันหนักไปหมดอ่ะมันไม่อยากทำอะไรมัน ยิ่งเวลาจะไปทำบุญนะหรือจะให้สวดมนต์นั่งสมาธินะมันไม่อยากจะทำเลย ขั้นสูงจริงๆเพราะไพ่ The Master ขึ้นมา เป็นไพ่ของ เขาเรียกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ไพ่เหมือนไพ่พิเศษอะค่ะสำหรับเซตเนี้ย สำหรับไพ่โอโชเซนตัวนี้นะคะเป็นไพ่ด็อกเตอร์ ถ้าจะเทียบก็เป็นผู้ที่เป็นนักพจน์นักบวชที่ปฏิบัติฌานมาเป็นร้อยๆพันๆปีหมื่นๆปีปู่ฤาษีพ่อแก่ หรือองค์ไหนก็ได้ที่มีหนวดมีเขา มี sixth sense ที่เป็น ดวงแก้วอยู่บนศีรษะสายพญานาคก็ได้ค่ะ เป็นดวงจิตขั้นสูงนะคะเป็นพลังจิตพลังงานพลังจิตขั้นสูงในตัว มากจริงๆมากจริงๆแต่คุณ บางคน เขาเรียกว่า หลุดไปทางโลกเยอะนะ หลุดไปทางโลก หลุดไปทางเรื่องของความรักระวังเรื่องศีลข้อสาม ระวังบททดสอบของศีลข้อสามแล้วจะพลาด ให้ระวัง แต่พลาดยากนะดูแล้วค่อนข้างยั้งใจตัวเองได้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเตือนอยู่ตลอดเวลา หลายคนมีหนี้สินภาระลุงลังไปหมดเลยโอ้ย ก้าวขาลำบากเป็นไหมเจ็บที่ขาเจ็บที่เข่าจังมันเป็นอะไรเนี่ย เออเป็นเพราะไม่ได้ปฏิบัติหรือเปล่าเจ้ากรรมนายเวรก็เลยเกาะไปหมดไหม อืม บางท่าน พูดตรงๆเลยนะเหมือน มีอะไรบางอย่างแทรกร่างนะ ไม่รู้ว่าเขาใช้เป็นร่างทรงไหม พลังจิตระดับสูงอะให้ให้ถ้าเต็มสิบเอาให้เก้าแล้วกันแปดเก้า นะเพราะว่ามันด้วยด้วย กิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันกับความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์มาพร้อมกิเลสและทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาผสมปนเปจนเป็นคำว่าคนนะคะ นะมันก็ทำให้สิ่งที่ สั่งสมมาเอ่ยอะไรเอ่ยหรือสิ่งที่ ตั้งใจมาปฏิบัติบางคนมุ่งที่อยากจะนิพพานไปเลยก็มีก็ลืมสิ่งเหล่านั้นไปแล้วก็มันต้องทำมาหากินนะคะชีวิตมันต้องดำรงอยู่บน เขาเรียกว่า อ่า มนุษย์โลกใช่ไหมมนุษย์ มันเราเราอยู่ในภพภูมิมนุษย์อ่ะมันก็เลยต้องดำรงชีวิตแบบมนุษย์อะค่ะ อืม มีปัญหาที่รู้สึกอึดอัดนะ ทำไมเปิดไพ่ข้อนี้อึดอัดไม่รู้ เหมือนอะไรที่มัน บางคนหายใจไม่ค่อยอิ่ม มีความอึดอัด ฝึกอีกนิดนึงใกล้จะได้บรรลุละ ถ้าเจ็บป่วยให้หาหมอ นะมีพลังจิตขั้นสูงขออีกใบ อืมมีอะไรแฝงอยู่ในตัว ร้อนๆหนาวๆวูบวาบอะไรไม่รู้นะปฏิบัติได้แล้วนะคะสลายสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวได้แล้ว เยอะเหมือนกัน นะคะไม่รู้ใครโดนผีอำบ้างไหมนอนแล้วรู้สึกเหมือนผีอำเขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าอัมพาตขณะหลับ นะคะบางคนก็เป็น ระวังเรื่องฟืนไฟของร้อนแล้วก็ข้างในธาตุข้างในร้อนมากเลย เดี๋ยวร้อนในเดี๋ยวเป็นแผลในปากเดี๋ยวอะไรอีกแล้วไม่รู้มันร้อนในเดี๋ยวเป็นไข้เดี๋ยวร้อนร้อนหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูบาอาจารย์เตือนนะ ดื่มกิน งดเพลาๆบ้างเพลาๆได้สุขภาพดูแลหน่อยน้ำหนักขึ้นมากๆเลยเดี๋ยวโรคมันจะตามมานะคะ มีแต่ sixth sense มีแต่ตาที่สาม มีแต่ตาที่สาม พระแม่ผู้หญิงดูแลคุณอยู่ พระแม่ผู้หญิงที่แล้วคุณมีหน้าที่มาให้แสงสว่างกับคนด้วยถ้าทำงานเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ก็ดีเหมือนกัน นะคะทำบุญด้วยดอกไม้ของสวยงามดอกดาวเรือง ทำหิ้งพระให้สว่างไสวทำบ้านให้สว่างไสว นะคะเปิดไฟไฟหลอดไหนพังหลอดไหนขาดเปลี่ยนเลยอย่ารอไม่ต้องรอ นะหลอดไฟไม่กี่บาทเองอะไรก็ซื้อได้ทั้งนั้นควักซื้อได้หมดดื่มกินหรืออะไรต่างๆนานาได้ฟุ่มเฟือยได้แต่ของจำเป็นในบ้านบ้านอย่ารกนะบ้านอย่ารกนะคะ แล้วก็ให้ฝึกปฏิบัติ เซนส์ของเก่ามีเนี่ยตาที่สามพวกนี้คือไพ่ที่เป็น sixth sense เป็น sense เป็นของเก่าของปฏิบัติมาทั้งสิ้นคือขึ้นเยอะมากขึ้นเยอะมากจริงๆนะแล้วมีมากกว่าหนึ่งด้วยคุณมีความสามารถมากกว่าหนึ่งซึ่งแต่ละคนไม่รู้บางคนอ่านใจคนออกบางคนมีรู้ล่วงหน้าบางคนวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่ใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่พลังจิตสูงมาก สมมติคุณนั่งอยู่เหม่อ แล้วคุณคิดว่าคนนี้จะตกบันไดไหมบางทีอยู่ดีเขาตกบันไดเลยนะ อ่าเพราะฉะนั้นพยายามอย่าพูดอย่าคิดอะไรอย่าอย่าอย่าปล่อยจิตให้เหม่อลอยแล้วมันส่งไปหาคนอื่นก็ดูคนอื่นเขาเดือดร้อนหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าก็ได้อันนี้มันก็แล้วแต่คน ค่อยๆฝึกค่ะค่อยๆฝึกจะได้ต่อยอดเขาให้ฝึกต่อยอดยากหน่อยยากหน่อยนะแต่ขอให้ทำระวังเรื่องของระบบโรคหัวใจความรักดีๆจะมาความรักดีๆจะมาต่างชาติต่างภาษาออนไลน์ทำแล้วดีนะคะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งหรือทำบุญช่วยคนงานแต่งงานดีใช้ชีวิตอย่างสมาถะคุณชอบแบบนั้นอยู่แล้วแต่ด้วยปัญหาอะไรที่มันลุงลังแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวกับขาเนี่ยค่ะถ้าเป็นอะไรให้ไปหาหมอนะระวังอันตรายจากสัตว์มีเขี้ยวมีเล็บแล้วก็การตกจากที่สูงเป็นคนชอบ ชอบเขาเรียกว่าอะไรนะฟังดนตรีแล้วสุนทรีนะเป็นคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีด้วยนะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ มาจากที่สูงอย่าคิดลงที่ต่ำไพ่เตือน ระวังคนรู้หน้าไม่รู้ใจมิจฉาชีพให้ระวังให้ดีมีอะไรที่อยู่ในตัวคุณอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่ามีวิญญาณติดตามบรรพบุรุษติดตามหรืออะไรที่เขาต้องการให้คุณทำบุญให้ก็ทำให้เขาหน่อย นะคะไม่ว่าทำอะไรที่ยากๆหรือทำเกี่ยวกับการต่างประเทศออนไลน์ประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศบางคนไปอยู่เลยก็มีเหมือนกัน นะคะ ปล่อยนกหน่อยนะแต่ถ้าปล่อยก็ดูเรื่องของพรบคุ้มครองสัตว์นิดนึงนะคะคุณมาจากเบื้องบน ตอนคุณเกิดเขาขอคุณมานะ เขาอธิษฐานขอมาหรือคุณอาจจะอธิษฐานขอจากดวงดาวหรือคุณอาจจะเป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ก็ได้ชอบเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งลึกลับต่างๆนานาสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสายพญานาคนะคะระวังเกี่ยวกับสัตว์ที่มีพิษ นิดนึงภูมิแพ้นะโควิดก็ต้องระวังนะคะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะจ๊ะ เรื่องของอันตรายจากการตกจากที่สูงหรือว่าความผิดพลาดในการทำงานหรือเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนก็ให้ระวังโรคแทรกซ้อนต่างๆนานาเกี่ยวกับระบบเลือดก็ให้ระวังด้วย นะคะจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนดี บอกแล้วว่าคุณเป็นคนพลังงานขั้นสูงถ้าคุณดึงดูดสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีจะเข้ามาถ้าคุณคิดลบสิ่งลบก็จะเข้ามาหาคุณเช่นกันเพราะฉะนั้นทำชีวิตอาจจะต้อง balance ชีวิตนะใช้ชีวิตให้มีความสุขอิสระ ส่วนหนึ่งในทางโลกแต่ ให้พยายามลดละในสิ่งที่เป็นพูดตรงๆและอบายมุขลง นะลดลดละเลิกได้เลิกนะคะ ปฏิบัติอีกนิดนึง คุณจะถึงจุดที่คุณตั้งใจไว้แล้ว มันใกล้แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะยังติดแงกอยู่ตรงนี้ค่ะ ไปไหนไม่ได้ อันระวังอุบัติเหตุและอันตรายที่เกิดจากเหล็กหรือโลหะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ